ถ้าพูดถึงรถมือสองที่คุ้มที่สุดก็ต้องเป็นโฉมรุ่นนี้เลยคุณพี่ ได้เป็นตัวท็อปสุดไฮบริดพรีเมียม New Toyota Camry เอ เอช วี เจ็ดสิบ เครื่อง สอง ระบบปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้ท็อปสุดสีพิเศษ สีกาไฟภายในสวย ออปชั่นครบจัดเต็มตัวรถนี่เดิมโรงงานประวัติศูนย์ พี่พี่ท่านใดที่สนใจรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติม อย่าพลาดชมในคลิปเต็มคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี น้องอันทอโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พบเจอกันอีกแล้วค่ะพี่ๆ วันนี้นำรถนะคะตัวท็อปสุดพรีเมียมมาให้รับชมกันอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวก Toyota Camry วันนี้จัดมาให้รับชมห่างหายกันไปนานพอสมควรนะคะ วันนี้นำมาให้แล้วนะ คันนี้นะคะก็ยังเป็นคันที่น่าใช้งานอยู่เหมือนเดิมนะคะคุณพี่จะได้รถที่เป็นบอดี้สีกาไฟสีพิเศษนะคะ คันนี้ก็จะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ ได้เป็นตัวท็อปสุดพรีเมียมด้วยนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ราคาเสนอขาย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ออปชันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ จัดมาให้ครบเต็มพิกัดแน่นอนนะ ใครที่หาไว้ใช้งานนะคะ เกรดรุ่นคันนี้บอกเลยว่าราคาเนี่ยหายไปจากป้ายแดงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกห้างป้ายแดงมีประมาณล้านแปดนะคะล้านแปดแสนนะคุณพี่นะ วันนี้เหลือเป็นแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หายไปแล้ว เก้าแสน แน่นอนนะคะ ใครที่สนใจ Camry นะคะ เครื่องยนต์ สอง ระบบ เอ เอช วี เจ็ดสิบ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์เนี่ยของคนรับได้เลยนะ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์มือเดียวนะ แต่ว่าไมล์เนี่ยน่าจะวิ่งใช้งานเยอะพอสมควรหน่อยนะคะ คันนี้ก็ไมล์แก่นิดนึงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะ แต่ว่าเป็นไมล์เดิมนะคะ ไมล์แท้เลยจากการใช้งานนะคะ รถมือเดียวสภาพน้องๆป้ายแดงนะคะ ใครที่รับตัวไมล์ได้เนาะ ก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถได้นะคะ เรารับประกันให้นะคะ เครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีเต็มๆนะ รับประกันโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมมีลงในสัญญาซื้อขาย และแบตเตอรี่เนี่ยเขารับประกันศูนย์ให้ สิบ ปีนะคะคุณพี่ ใครที่สนใจหาไว้ใช้งานทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลย ช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ด้านล่างโทรเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง นะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้นะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดโครงสร้างตัวรถคันนี้กันนะคะ โฉม New Gen แปด นะคะ เอ เอช วี เจ็ดสิบ เครื่องยนต์ สอง ระบบปี สองพันสิบเก้า ตัวรถนี่บอกเลยว่าท็อปสุดพรีเมียมนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง ตำแหน่งพร้อมกับโลโก้นะคะที่เป็นไฮบริดและมีเรดาร์ตรวจจับก่อนการชนให้ ป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพมหานครนะคะ ภาษีพรบเราจัดให้เสร็จสรรพเรียบร้อย ไม่ต้องไปทำเองให้เสียเวลานะคะ ดูแลให้ หนึ่ง ปีเต็มๆนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะ ก็จะได้เป็นบอดี้เดิมจากโรงงานเนาะ ไม่มีร่องรอยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน แอล อี ดี นะคะ มีไฟ แอล อี ดี ไฟ daytime มาให้ครบแล้วเรียบร้อย ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น Full แอล อี ดี นะคะ กระจังหน้าสีเทาเมทัลลิกตัดกับสีตัวรถ เรียมสันคมบอดี้ต้องบอกเลยว่าเดิมทุกจุดไม่มีร่องรอยจริงๆนะคะ กระจก part เดิมโรงงาน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะแม็กจะได้เป็นแม็กอันรอยเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะสภาพสวยๆ อันนี้สภาพตัวรถคือออกมาจากศูนย์สภาพนี้เลยนะคะแล้วก็เราปล่อยให้พี่ๆ maintenance พร้อมขายนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวดูแลให้หมดตรวจสอบสภาพตัวรถมากกว่า สองร้อยสิบห้า จุดนะคะมีใบ cer การันตีให้ว่าโครงสร้างเดิม body เดิมนะคะคันนี้ก็จะรัดด้วยยางมิชลินนะคะปี สองพันยี่สิบสี่ ขอบแม็กก็เป็นขอบ สิบแปด เดิมโรงงานนะคะในส่วนของดิสเบรกนี่เขาได้มาสี่ล้ออยู่แล้วนะคะรุ่นนี้ เหลี่ยมสันคม body ด้านข้างนะตัวรถไม่มีร่องรอยลักหยิบนะคะกระจก part เดิมโรงงาน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยมาพร้อมกับระบบ Blind Spot Monitor นะคะเป็นการแจ้งเตือนมุมอับของตัวรถอันนี้มีมาให้นะคะกระจกนะโตโยต้าเดิมเลย part เดิมนะคะแล้วก็ติดแจ้งเตือนการขโมยมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะมือเปิดเขาเป็นโครเมียมแท้สี่บานเป็นระบบ Smart Entry Keyless ภายในสวยมากๆนะรถนี่บอกเลยว่าดูแลดีประวัติศูนย์แค่มือเดียวนะคะเช็คตรวจสอบประวัติได้เลยนะคันนี้เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้า ปรับแปดที่ทางด้านผู้ขับพร้อมปุ่มดันหลังแล้วตัวสภาพเบาะเนี่ยไม่มีร่องรอยแตกขาดรายงานนะคะเหลี่ยมสันคม body หัวน็อตมาเดิมทุกจุดเลยนะไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นเนี่ยอันนี้เติมลมยางไนโตรเจนหมดเดือนสิบสองปีหกแปดเลยนะคะสภาพสวยมากเหลี่ยม body สันคมผิวพรรณสีสันตัวรถนี่เดิมหมดไม่มีร่องรอยกลับสีมาแน่นอนนะคะสปอตเม็ดอาร์คสวยๆโครงสร้างเหลี่ยมลาย body ตัวรถเดิมๆแบบนี้เลยเราตรวจรถให้มากกว่า สองร้อยสิบห้า จุดการันตีโครงสร้างเดิม body เดิมให้รับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีดูแลหลังการขายให้นะคะกระจกนะเป็นไฟฟ้าและก็ออโต้สี่บานนะคะเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับกระจกไฟฟ้าปรับเซตที่นั่งตำแหน่งของผู้ขับได้สองตำแหน่งตรงนี้เป็น memory set แผงประตูจะได้เป็นสีเบจตัดกับสีพลาสติกขึ้นรูปที่เป็นสีเทานะคะเหลี่ยมสันคม body ตัวรถก็มาสวยๆเดิมๆเลยนะการันตีให้เลยว่ารถสวยนะคะตัวรถไม่มีกลับกรอไมล์มาแน่นอนนะคะรับประกันแบตเตอรี่สิบปีนะนี่หัวน็อตกริบกริบนะคะเอาไปใช้งานกันได้ยาวๆเลยไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลาผิวพรรณเหลี่ยมสันคม body มาเดิมหมด push start นะคะเปิดฝาถังเปิดฝากระโปรงแล้วก็ระบบ traction control ล็อกล้อกันล้อสะบัดกันลื่นไถลแล้วก็เป็นไฟหน้าออโต้สูงต่ำนะคะขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์คันนี้นะคะพาพี่ๆดูในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์เนาะอันนี้แจ้งให้ดูตามจริงเลยนะขอพี่ๆที่รับได้นะคะเพราะว่าราคานี้ค่อนข้างที่จะหายไปเยอะเลยจากเพื่อนนะคะรุ่นนี้ก็ไมล์แก่หน่อยก็เลยราคาลงมาค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะแต่ว่าเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมจากศูนย์เลยนะคุณพี่อันนี้คือใช้งานแค่มือเดียวจริงๆนะคะนี่ หนึ่งแส แปดหมื่นสี่ร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรนะคะ ก็ระบบ Blind Spot ระบบ อาร์ ซี ที เอ Parking Sensor โหมด อี วี เปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ อันนี้มีแจ้งเตือนการออกนอกเลน แจ้งเตือนล็อกเลนให้นะคะ คันนี้แล้วก็แจ้งเตือนก่อนการชน พวงมาลัยนี้มีเกียร์ Paddle Shift มาให้นะคะ แล้วก็ได้เป็นหนังเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอย อันนี้หนังเดิมจริงๆนะ บางๆเดิมๆสวยๆแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยแตกขาดรายงาพวงมาลัยนะคะ ก็ได้เป็นพวงมาลัยเดิมแบบสามก้าน แต่ใช้งานได้ปกตินะคะ เสียงแตรดังปกติเลยนะ คันนี้คือสวยไม่มีชำรุดนะ เราเช็ครถตรวจรถให้มากกว่า สองร้อยสิบห้า จุดเนาะ สั่งการด้วยเสียงรับโทรเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้หมดเลยนะคะ ระบบออปชันครบจัดเต็มนะ จอกลางเนี่ยบอกเลยว่าหรูมากๆ จะได้เป็นจอ เจ บี แอล เครื่องเสียงวิทยุนะ หัวเสาตรงนี้เป็นของ เจ บี แอล หมดเลย ตัวรถเนี่ยเป็นสีเบจตัดกับลายไม้สวยมากๆ และมี Ambient Light มาให้ในตัวนะคะ คันนี้มาดูจอกันนะคะคุณพี่ ออปชันนี่คือล้นมากๆ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่ออปชันนี่คือราคาล้านแปดนั่นแหละนะคะ ได้เหมือนกัน ออปชันครบเหมือนป้ายแดงหมด แต่ว่าแค่ตัวรถเนี่ยมีการใช้งานมาก่อน และราคาหายไป เก้าแสน แล้ว ถือว่าคุ้มนะ ตัวกล้องด้านหลังเนาะเขาจะมีกล้องนะคะที่เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นแหละเนาะก็เหมือนกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมไกลระยะถอยจอดให้นะคะคันนี้ รองรับในส่วนของ Android Auto Apple CarPlay Navigator นำทางแบบดาวเทียมนะคะคันนี้สามารถกดใช้งานได้เลยไม่มีอินเทอร์เน็ตเปิดใช้งานได้ปกตินะคะบอกเลยว่าสุดคุ้มนะนี่จะใช้ Google Map หรือว่าอะไรก็กดใช้งานแบบนี้ได้เลย รองรับในส่วนของ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อ Bluetooth ยู เอส บี ซี ดี ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เล่นได้หมดปกตินะคะวิทยุได้หมดเลยนะ จอสวยนะคะคันนี้ได้เป็นจอ เจ บี แอล นะ ปุ่มฉุกเฉินเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ ใช้งานปกติ ตัวแอร์เนี่ยจะเป็นออโต้แบบดิจิตอลนะคะแยกโซนอิสระซ้ายขวา มีลมเย็นลมร้อนมาให้เรียบร้อย ปรับอุณหภูมิแอร์ปรับอุณหภูมิพัดลมเนี่ยได้หมดเลยนะคะ จะกดออโต้หรือว่าจะปรับตามใจชอบก็ได้แต่แอร์เย็นมากๆ แอร์เย็นจริงๆ คุณพี่บอกเลยว่าแอร์เย็นสุดๆนะคะ มี wireless charge มาให้นะคะ เป็นการชาร์จแบบไร้สายแล้วก็ ยู เอส บี Power Outlet นะคะ อันนี้คือตัวท็อปสุดนะ ตัวท็อปสุดเลยเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดนะคะ โหมด อี วี นะคะ แล้วก็ Eco Mode Normal Mode โหมด Sport ใช้งานได้ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ช่องวางแก้วน้ำ สอง ตำแหน่งคอนโซลกลางเป็นลายไม้สีขาว แล้วก็ได้ในส่วนของกุญแจที่เป็นกุญแจ Smart Entry Keyless แบบนี้ ตัวถ้าเป็นตัวพรีเมียมเนาะ นอกจากตัวเบาะเขาจะปรับเอนตรงนี้ได้โดยผู้ขับแล้วนะคะ เขายังสามารถเพิ่มอุณหภูมินะคะ ลมเย็นของตัวเบาะด้านหน้าคู่หน้านะ เฉพาะคู่หน้านะคะ นี่เพิ่มได้ สาม อุณหภูมิแบบนี้ มันจะมีลมเย็นขึ้นมาใต้เบาะเนาะ เวลาที่เรานั่งเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดหรือว่าไปเที่ยวไกลๆนะคะ รู้สึกว่านั่งนานนะ อาจจะเมื่อย ร้อนตูดนะคะ ตรงนี้ปรับได้นะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ จะมีลมอายเย็นๆขึ้นมาจากตัวเบาะนะ ของผู้นั่งคู่หน้าให้นะคะ นี่สวยนะ คุ้มนะคะ หนูมองว่าคุ้มนะสำหรับหนูนะคะ คุ้มมากๆ ออปชั่นคือให้มาครบมากๆ ที่พักแขนกว้างช่องเก็บสัมภาระโคตรกว้างอีกรอบนะคะคุณพี่ สภาพสวยเลย กระจกตัดแสงแบบออโต้นะคะ แล้วก็ที่บังแดดมีกระจกมาให้พร้อมไฟส่องหน้า และมีมาสองบานเลยนะคะ ในส่วนของไฟเก่งเนี่ยเขาเป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวแบบนี้ติดทุกดวงนะคะ สภาพสวยพวกนี้ตรวจจับน้ำฝนตรวจจับก่อนการชนด้านหน้ามีมาให้เนาะซันรูฟนี่ เปิดรับลมรับแดดรับทุกอย่างได้อากาศถ่ายเทนะคะ แบบร้อยองศา แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยหกสิบองศานี่ สวยมากๆเลยนะ น่าใช้งานหลังคงหลังคาสะอาดสะอ้าน คุณพี่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ตัวท็อปสุดหนูมองบอกว่าคุ้มสำหรับหนูที่ขายรถมือสองมาหนูบอกเลยว่าคุ้ม คันนี้ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจหนูขอรายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ อายุงานเกินปีไม่ติดหวานแบ็คลิสบูโรมาจัดได้เลย ไม่ต้องหาค้ำไม่ต้องหากู้ร่วม ได้รถสวยๆ คุณภาพรถเกรด เอ ไปใช้งานแบบนี้เลยนะคะ ใครที่เป็นสาวก Camry เรารู้กันอยู่แล้วช่วงล่างอึดถึกทนนะ ตัวรถคันนี้ก็เป็นรถรุ่นประหยัดน้ำมันอีกด้วยเพราะว่าเป็นไฮบริดนะคะวิ่งใช้งานกันยาวๆได้เลยนะคะ ช่องปรับอากาศลมแอร์มีมาสองตำแหน่งพร้อมจุดชาร์จ ยู เอส บี อีกสองตำแหน่ง เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตเดิมๆทุกจุดไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นนะ หนูกล้าการันตีเลยว่ารถหนูเดิมทุกจุดและสวยทุกจุดนะคะ ของเดิมๆแบบนี้นะ ไม่เดิมเราไม่ซื้อมา ม่านหลังเป็นแบบไฟฟ้า ม่านข้างเป็นแบบแมนนวลนะคะ สำหรับตัวท็อปจะมีในส่วนของการปรับเอนหัวหมอนตรงนี้นะคะ ปรับเอนของตัวเบาะนี่ มันจะเอนได้ สิบ องศา มีเฉพาะในตัวท็อปสุดพรีเมียมเหมือนกัน หัวหมอนด้านหลังตรงนี้จะเปลี่ยนจากหัวหมอนปกติเป็นแบบรูปทรงมิกกี้เมาส์ให้แล้วเรียบร้อย ตัวเบาะสภาพสวย เปิดม่านข้าง ม่าน อ่ะ เปิดม่านหลังได้โดยผู้ขับ สามารถปรับ เปิดม่านหลังได้โดยผู้โดยสารด้านหลังเนาะ แล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิแอร์ได้โดยผู้โดยสารด้านหลังได้ด้วยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะมีมาให้ในเฉพาะตัวท็อปนะ พี่สตาร์ทรถแล้วเกิดกดปุ่มตรงนี้นะ เดี๋ยวมันขึ้นมาให้นะคะ ตรงนี้เราไม่ได้สตาร์ทเนาะ มันเลยไม่ขึ้น นี่มีช่องวางแก้วน้ำอีกสองตำแหน่ง สุดคุ้มนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะ หรูหรามีระดับสุดๆแล้วนะคะ ถ้าได้เป็นตัวท็อปสุด มีไฟเก่งด้านหลังให้ด้วยนะคะ นี่คุ้มเลยนะ มองว่าคุ้มเนี่ยค่ะ ยังไงก็คุ้ม ราคาหายไปแล้ว เก้าแสนนะคุณพี่ คุ้มไหม หนูว่าคุ้มนะคะ ม่านข้างเป็นแบบแมนนวลแบบนี้นะคะ แล้วก็เหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถมาเดิมหมดมีล็อกเด็กมาให้นะ แม็กอลลอยเดิมโรงงาน ยางปีเดียวกัน สี่ เส้น ดีเบรกสี่ล้อ ชุดไฟท้าย เขาจะได้ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี นะคะ เซ็นเซอร์อีก สี่ ตำแหน่ง แบบโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ กล้องถอยหลังเดิมโรงงาน ตัวไฟท้ายนี่เป็นไฟเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าว ไม่มีปรับ ไม่มีเปลี่ยนมานะคะ กระจกด้านหลังนะคะติดไร้ฝ้าไล่หมอกมาให้และเป็น part เดิมจากโรงงาน ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี คันนี้ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อย ครีบฉลามด้านบนได้เป็น shark fin แล้วนะคะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ ไอ้แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ หนูมองว่าคุ้มมากๆคุณพี่นะคะ ได้ตัวท็อปสุดพรีเมียมไปใช้งานนะคะ ใครที่ไม่ได้แบบห่วงเรื่องไมล์เนาะ เพราะว่าเรื่องไมล์เรารู้กันอยู่แล้วนะ ถ้าเข้าศูนย์ตรงตามระยะก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ คันนี้ก็มาจัดได้เลยนะ ราคาคุ้มคุ้มกว่าคันอื่น ปกติเขาขายกันอยู่ประมาณเก้าต้นๆนะคะ แต่ว่าคันนี้เหลือแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เนาะ ชุดยางอะไหล่แม่แรงมาครบเซตนะ นี่นะคะซีลราทางยางมะพร้าวตำแหน่งเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย สวยมากอุปกรณ์ครบนะคะ พร้อมใช้งานนะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดทักมาได้เลยนะคะ มีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยนะคะ ไม่ต้องมาดูรถได้ด้วยตัวเองก็ได้ หรือว่าจะมาดูรถด้วยตัวเองก็ได้ หรือว่าจะให้เราไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านก็ได้นะคะ อันนี้เรามีบริการวิ่งเซ็นให้นะ อยู่ไหนก็ตามนะ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ ในประเทศไทย หนูไปได้หมดเลยนะคะ ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ได้นะคะ พี่ๆแค่เตรียมเอกสารไว้เนาะ ถูกใจชอบใจว่ากันได้เลยนะคะ กระจก part เดิมนะ โทรเข้ามาสอบถามได้ ช่องทางการติดต่อเราขึ้นให้แล้วเรียบร้อย เหลี่ยมสันคมซุ้มเสา A body หัวน็อตนะ กิบกริดเดิมๆแบบนี้เลย แผงประตูสะอาดสะอ้านกระจกออโต้ทั้งสี่บาน ไฟสองเท้ามีมาให้ทุกบาน นี่เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ หัวน็อตกิบกริบนะคะ มอกเดิมโรงงานติดอยู่ครบๆเลย แผ่นเพจเลขเครื่องเลขถังตรงแจ้งปีผลิตชัดเจน หัวน็อตเดิมทุกจุดนะคะ การันตีโครงสร้างเดิม body เดิมให้นะคะ โครงสร้างตัวรถเม็ดอาร์คสวยๆนี่ ผิวพรรณสีสันตัวรถ สีเดิมๆแบบนี้เลย สีกาไฟนะคะ สวยสุดๆเลยนะ ใครที่สนใจนะ ช่องทางการติดต่อน้องอันอันขึ้นให้แล้ว ให้รีบทักเข้ามาสอบถามนะคะ สองจุดห้า Hybrid Premium นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะ ราคาดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รายได้ สามหมื่น บาท อายุงานเกินปีไม่ติดประวัติแบล็คลิสต์บูโร มาจัดคนเดียวไม่ต้องหาค้ำไม่ต้องหาผู้ร่วม เดี๋ยวหนูพาไปเข้าชมห้องเครื่องยนต์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ก่อนบอกเลยว่าห้องเครื่องแท่นเครื่องนี่สวยมากๆ แห้งสนิทเครื่องยนต์นิ่งกริบนะคะ นี่ไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นนะสำหรับตัวห้องเครื่องยนต์ให้ดูก่อนเลย ตัวนี้จะเป็น สี่ สูบ สิบหก วาล์วเช่นเดิมนะ แต่ว่าเป็นตัว สอง ระบบนะคะ ก็แรงม้ารวมๆอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ แรงม้าเลยแหละนะคะ มันจะใช้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่กับมอเตอร์เครื่องยนต์เนาะ เวลาที่เราปรับนะคะ แบตเตอรี่ไม่พอ หรือว่าวิ่งเกิน ห้าสิบ กิโลต่อลิตรนะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นมอเตอร์เครื่องยนต์นะคะ หรือว่าวิ่งในกรุงเทพบ้านเราก็สามารถเปลี่ยนเป็น อี วี Mode ได้นะคะ ก็จะประหยัดไปในตัวแท่นเครื่องหัวน็อตแห้งๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมนะคะสำหรับแบตเตอรี่นะ ถ้าเป็นแบตเตอรี่เครื่องยนต์นะคะทางหนูดูแลให้ ถ้าแบตเก่าเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะที่เป็นลิเธียมไอออนเขารับประกันจากศูนย์ให้ สิบ ปี อันนี้พี่ไม่ต้องห่วงนะ เมื่อถึงระยะเวลาการเปลี่ยนตัวรถมีปัญหาเอาเข้าเคลมศูนย์ได้เลยมันเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะคะ ไฟหน้าไทโคอิโตะเดิมโรงงานหัวน็อตไม่มีขยับเลยสักจุดนะ กระโหลกซุ้มล้อไม่มีบิดเบี้ยวไม่ผิดรูปปั๊ม เอ บี เอส ทุกอย่างเราดูแลให้หมดนะคะ ใครที่หาไว้ใช้งานมาจัดได้เลยทุกอย่างเราเช็คให้ตรวจสอบให้หมดนะคะ นี่หัวน็อตสวยๆกริบๆนะคะมอกทุกอย่างอยู่ครบฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉลากคำเตือนอยู่ครบสติกเกอร์เหรียญบาทไม่มีโดนถอดโดนงัดโดนแงะนะคะ ใครที่หารุ่นนี้และอยากได้ราคาดีๆ หนูบอกเลยว่าคันนี้คุ้มแล้วได้ตัวท็อปสุดไปใช้งานด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจให้ทักเข้ามาเนาะไฟหน้าเดิมทั้งสองฝั่งนะคะ รายละเอียดเหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถเราตรวจสอบให้ แล้วก็พวกห้องเครื่องยนต์อะไรพวกนี้นะคะ ระบบไฟของเหลวทุกอย่างเราดูแลให้หมดรับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีเต็มๆ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะสำหรับท่านใดสนใจช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้วให้รีบทักเข้ามาสำหรับวันนี้นะคะหนูฝากไว้ด้วยนะกับ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะคะกับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สีพิเศษกาไฟนะคะภายในสวยพี่ท่านใดสนใจเบอร์ด้านล่างและ ไลน์ทักมาได้เลยสำหรับวันนี้น้องอันอันขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ